สวัสดีครับ ผมชื่อ NongNanont เป็นนักซิ่งเท้าไฟ กับพี่ฮิโนะ เราสองคน เป็นตัวป่วนประจำบ้าน
อุ๊ยนี่ไงสี่เดือนยี่สิบสองออนซ์
ฮะ เฮ้ย
ไม่ปรับให้เพิ่มเพราะว่าเด็กไม่สนใจกิน
เป็นตัวป่วนประจำบ้าน กลางวัน ไม่ค่อยนอน เพราะงอแง กลางคืน ก็นอนเองไม่ได้ เพราะว่า ต้องให้คนอุ้ม ฮะ ไม่ยอมนอน ก็เลยงอแง ลูกเป็ดงอแง ฮะ งอแงตลอดเลย ผมเป็น นักซิ่งเท้าไฟ ฮะ ผมคือ นะนะนนท์ พี่ผมชื่อ อาคินา เราสองคน ต้องแย่งเปลกัน เพราะมีเปลอันเดียว โอ้ นอนเองไม่ได้หรอกนะ
เด็กสามเดือนแรกร้องไห้เก่ง วางไม่ได้เลย นอนน้อย ขยับปากตลอดเวลาทั้งที่กินครบสอง
อ่า